สวัสดีครับทันข่าวเด่นอัปเดตข่าวดีกับ PEA NEWS และผมณัฐรุตถาพรทองสุทธิครับ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับเตรียมจัดการแข่งขันกีฬาเปตอง PEA Open ครั้งที่ 8 ร่วมสืบสานพระปณิธานของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ในการเผยแพร่และส่งเสริมกีฬาเปตองนะครับให้เป็นที่รับรู้ทำให้ประชาชนนะครับหันมาเล่นกีฬาเปตองเพิ่มมากยิ่งขึ้นครับ
นายปราโมทสุดทรัพย์ รองผู้ว่าการปฏิบัติการและบำรุงรักษาการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ประธานชมรมกีฬาเปตอง สมาคมสโมสรการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเป็นประธานในงานแถลงข่าว การแข่งขันเปตอง PEA Open ครั้งที่ 8 ที่สำนักงานใหญ่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค มีพลตำรวจตรีกันชนอินทราราม ผู้บังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคที่ 1 นายสุชาติดวงทวี รองกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทสามารถเทเลคอมจำกัด และนายวันชัยเทียมศรีกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทมาราธอนประเทศไทยจำกัดร่วมในงานแถลงข่าว สำหรับการแข่งขัน PEA เปตองโอเพ่นเพื่อสืบสานปณิธานของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ในการเผยแพร่และส่งเสริมกีฬาเปตองให้แพร่หลายในประเทศไทย โดยจะจัดขึ้นในวันที่ 26 พฤศจิกายน 2565 ณ สนามเปตองกองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนจังหวัดปทุมธานี สำหรับรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายจะนำไปสนับสนุนการศึกษา และซื้ออุปกรณ์กีฬาเปตอง มอบให้กับโรงเรียนในถิ่นทุรกันดารในแต่ละภาคของไทย การแข่งขันครั้งนี้จะนำไปมอบให้กับโรงเรียนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สำหรับการแข่งขันเปตอง PEA Open ครั้งที่ 8 จะชิงเงินรางวัลกว่า 150,000 บาท โดยแบ่งการแข่งขันออกเป็น 5 ประเภทประกอบด้วย ทีมชาย 2 คน ทีมหญิง 2 คน ทีมอาวุโส 2 คนอายุ 55 ปีขึ้นไป ทีมเยาวชน 2 คนอายุไม่เกิน 17 ปี และทีม VIP โดยใช้การตัดสินกติกาสากล ส่วนทีมที่ตกรอบแรกจะได้ร่วมแข่งขันในประเภทดิวิชั่น 2 นักกีฬาสนใจเข้าร่วมการแข่งขันสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่ ชมรมกีฬาเปตองสมาคมสโมสรการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคโทร 0964566979 081 825 3613 086 129 0719 หรือสมัครทางเว็บไซต์ที่ petong_pea.thaijobjob.com ตั้งแต่วันนี้ถึง 20 พฤศจิกายน 2565
การแข่งขันกีฬาเปตอง PEA Open ครั้งที่ 8 นี้นะครับเป้าหมายหลักเลยคือการส่งเสริมกีฬาเปตองนะครับให้แพร่หลายในสังคมไทยแล้ว รายได้ครับจากการแข่งขันนะครับจะนำไปจัดซื้ออุปกรณ์กีฬาเปตองนะครับมอบให้กับโรงเรียนในถิ่นทุรกันดารอีกด้วยครับติดตามทุกความเคลื่อนไหวและอัปเดตข่าวดีได้ทาง PEA NEWS สำหรับวันนี้ผมณัฐรุตถาพรทองสุทธิขอขอบพระคุณและสวัสดีครับ